สวัสดีครับทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนเด้อ ทุกคนเห็นสิ่งนี้แหละทุกคนอ่า อันดับแรกที่ทุกคนแนมเห็นทุกคนแนมเห็นอย่างเนาะนะ สำหรับบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บจะแนมเห็นอ่า เครื่องมือเนาะแล้วก็เทคโนโลยี อ่าแล้วก็เครื่องทุ่นแรงต่างๆที่เป็น เทคโนโลยีเนาะที่นำมาใส่ ในการก่อสร้าง เนาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนาะ อย่างที่ทุกคนรู้แหละสิ่งเหล่านี้ ผู้ที่จะนำมาได้ก็คือนายทุน เนาะทุกคนก็คือนายทุน แล้วก็คือ เจ้าของ เจ้าของประเทศหรือเจ้าของภาษี เนาะทุกคน ตรงนี้ คือนายทุนอาจจะเป็นผู้ ซื้อแล้วก็มาทำการประมูลก่อสร้างแต่ว่าผู้ที่มีสิทธิ์ในการที่จะซื้อ แต่ผู้ที่มีสิทธิ์ในการจ้างก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของภาษีนะทุกคน เรื่องเทคโนโลยีเรื่อง เครื่องมือเครื่องทุ่นแรงต่างๆเหล่านี้คนที่จะมี การนำมาได้ก็ต้องเป็นคนไทยอยู่แล้วล่ะทุกคนเนาะคงจะไม่ใช่ บรรดาแรงงานเพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างบ้านแปลงเมืองตัวจริงก็คือคนไทยคือ เจ้าของภาษีเจ้าของประเทศเนาะซึ่งเป็นเป็นนายจ้างเป็นผู้ว่าจ้างนะครับทุกคน บางทีหลายคนอาจจะเข้าใจผิดสำคัญตัวเองผิดว่า นี่คือ บ้านเมืองไทยเกิดจาก บุคคลอื่นหรือแรงงานเป็นผู้สร้างจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เป็นผู้ที่ออกแรงเป็นผู้ที่มารับจ้างนะครับ สุดท้ายจริงๆเนี่ยผู้ที่ ทำเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จก็ล้วนแต่เป็นเจ้าของภาษีเจ้าของประเทศเจ้าของเงินเจ้าของทุนนั่นเองก็คือประชาชนคนไทยนี่แหละ เนาะ เนี่ย เครื่องมือการก่อสร้างที่ทันสมัยที่ มีความก้าวหน้าก้าวล้ำเหล่านี้นะ ก็ แน่นอนแหละครับ คนที่อื่นที่เป็นแรงงานหรือเป็นผู้รับจ้างนี่ก็คงจะทำมาไม่ได้เอามาไม่ได้นะครับทุกคน เห็นบอทุกคนเนี่ยโอ้โหนี่ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสร้าง งาม สำเร็จมาแล้วงามแต่ก่อนที่จะเกิดความสำเร็จแล้วนั่นนี่ทุกคนเบิ่งเอา หัวคิดมันสมองนักวิศวกรหรือว่าผู้ออกแบบหรือว่าผู้ก่อสร้างผู้รับเหมาต่างๆต้องมีความรู้นะ มีเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้ทุกคนเนาะ โอ้ว้าวนี่ ช่วงระยะของการก่อสร้างนะครับทุกคน แน่นอนนะทุกคนเนาะก็ถือว่า อ่า รถหรือว่าผู้ใช้รถใช้ถนนในยานพาหนะต่างๆก็มีการติดขัดแน่แล้วทุกคนเนาะ แต่นี่คือสัญญาณของความสะดวกสบายในอนาคตทุกคน นี่ อดทนรอสักนิดเนาะทุกคน ถ้าเพิ่นสร้างสำเร็จ ความสะดวกสบายก็จะเกิดขึ้นทุกเส้นทางทุกรถไฟฟ้าเนาะทุก สายเนี่ย เชื่อมเข้าหากันบัดนี้การสัญจรก็ยิ่งสะดวกสบายขึ้นเนาะทุกคนเนาะ แต่ช่วงเวลานี้ก็ต้องอดทนแน่เนาะ ดูเครื่องไม้เครื่องมือ ว้าวทุกคน มีหลายสิ่งหลายอย่างมากคนนี่อะไรเนี่ยโอ้โห นี่ทุกคนโอ้โหรถทำงานกันแบบ โอ้โห แน่นอนนะทุกคน คนทำแทนไม่ได้ตรงนี้ นี่แหละฮะ เราจะเห็นแรงงานทุกวันนี้ไม่ได้เยอะเท่าเท่าเมื่อก่อนนะทุกคนเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างมันถูกเครื่องยนต์เหล่านี้ทำแทนหมดแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะขาดเลยก็ไม่ได้ครับ แน่นอนนะครับทุกคน หลายอย่าง มากๆที่คนทำไม่ได้ถ้าไม่มีเครื่องพวกนี้นี่ คนที่เป็นแรงงานนี่ทำอะไรไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันทุกอย่างมัน โห เป็นของหนัก เป็นของที่ต้องใช้ เนี่ย เครื่องยนต์เครื่องจักรเหล่านี้ทับทุกคนโอ้ เนี่ย เห็นกับบ่าวแจ๊บงงเลยมันคืออีหยังคนเบิ่งเนี่ย โอ้แต่คุณคิดได้นะทุกคนเนาะ อ้าวเก่งเก่งเลย หลุดจาก การทำงานของเครื่องจักรมาทุกคนเนาะ ที่กำลังก่อสร้างที่กำลังจะ ดำเนินการกันอยู่ ในเรื่องของรู้สึกว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเออสายสี ม่วงนะ แจ๊บรู้สึกว่าเคยได้อ่านนะ เราก็มาเห็นนี่แหละครับ สิ่งที่ก่อสร้างเสร็จแล้ว นี่โอ้โหทางนู้นทางนู้นพี่น้องโอ้โหทางนู้นรถไฟฟ้ากำลังมาตอนนี้กำลังจอดอยู่ครับ แต่ว่าจะไม่สามารถเอากล้องไปให้ดูได้นะครับทุกคนนี่ครับ นี่คือผลงานที่สำเร็จแล้วครับผม นี่นะครับ นี่ผลสะท้อนของภาษีของเจ้าของประเทศครับทุกคน นี่หลังจากประเทศแล้วเราสิเป็นแบบนี้ทุกคนโอ้โห สวยงามขนาดพี่น้องว้าว สุดยอดสุดยอด เห็นบ่ล่ะวางหันเฮาอาจจะเห็นว่ารถติดขัดเห็นอ่าถึงความยุ่งยากบ้างนะทุกคนเนาะแต่พอแล้วแล้วเห็นบ่ล่ะความสบายเกิดขึ้นนี่แหละที่บอกสัญญาณของความสบายกำลังมาอาจจะพบกับความติดขัดแน่ก่อนเนาะทุกคนเนาะในช่วงระยะของการก่อสร้างแต่พอสร้างแล้วแต่ก็สินี่แหละนอกจากสะดวกสบายแล้วก็สวยงามพร้อมพี่น้องโอ้ยนี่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 เห็นบ่พี่น้องนี่แหละประเทศไทยพี่น้องเอ้ยทั้งคิดทั้งสร้างพัฒนาแบบก้าวกระโดดครับผมเกิดจากความสามัญสามัคคีและความฉลาดพร้อมทุกคนช่วงนี้เว้าโค้งสวยงามอ้าโธ่เห็นบ่ทุกคนโอ้โหเบิ่งดูดูดูโอ้โหพี่น้องช่วงนี้โอ้โหเหมือนประติมากรรมเลยทุกคนเอ้ยอัจฉริยะเลยนี่ว้าพี่น้องเลยช่วงนี้โอ้เนี่ยช่วงนี้กลายเป็นว่าเหมือนกับอุโมงค์เลยตรงนี้เหมือนกับอุโมงค์เลยเนาะอ๋อสุดยอดพี่น้องอ๋อนี่คือประเทศไทยพี่น้องเอ้ยว้าทุกแล้วอีกหนึ่งประติมากรรมนะทุกคนเนาะโอ้ยนี่มุดลงมาแล้วทุกคนมุดลงมาแล้วมุดลงมาแล้วว้าวนี่บ่าวแจ๊บกำลังจะพาทุกคนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับทุกคนโอ้โหสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานี่สุดยอดจริงๆทุกคนแต่ละที่แต่ละจุดนะพอต้องสร้างสูงๆใหญ่ๆข้ามแม่น้ำโอ้โหเป็นกิโลสองกิโลนะครับผมโอ้โหนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนนะเราจะอาจจะให้ดูไม่ได้นะครับทุกคนงัดได้สุดๆแค่นี้ครับนี่ครับโอ้โหเราก็เข้าสู่ถนนวงสว่างครับผมถ้าออกซ้ายไปก็นนทบุรีบางโพเราจะตรงไปครับทุกคนก็คลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้นะครับผมก็หลายๆคำพูดหลายๆเรื่องราวนะครับที่อยู่ในคอนเทนต์นี้นะครับผมก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ประมาณนี้ครับทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ๊บเด้อทุกคนช่วงนี้ออกไปต่างจังหวัดไปไกลๆกับคลิปกับบอมีวิวทุกคนเนาะถือว่ายอมรับเลยเดินทางกับค่อนข้างที่จะ ถามว่าคุ้มค่าบ่กับสิ่งที่เดินเดินไปคุ้มค่าจากกำไรชีวิตการได้อ่า ซึมซับบรรยากาศที่แบบ ตื่นตาตื่นใจแล้วก็สนุกสนานนะทุกคนเนาะแต่ว่าอ่ากับ สิ่งที่ จ่ายไปกับได้มามันยอมรับว่าบ่คุ้มแล้วครับทุกคนเนาะเพราะว่า วิวพันสองพัน สามสี่พันแต่ว่ามันก็เป็นความมักความชอบนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ๊บหน่อยเด้อทุกคนเด้อแล้วก็เม่นมา ว่ามาคุยนำกัน รวมถึงเมตตาบ่าวแจ๊บด้วยการบ่กดข้ามโฆษณานะครับทุกคนวันนี้บ่าวแจ๊บลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับสบายดีสุขทุกคนเด้อพี่น้อง